ไปค่ะ เดี๋ยวสิพาไป ชมสระน้อยจาก Ep หนึ่งตอนที่เอาปลามาปล่อยน้ำตอนนั้นปล่อยน้ำออกนะคะ เอาปลามาปล่อยแล้ววันนี้นี่จะเป็น Ep สองนะคะ นี่ดอกกระเจียวเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ นี่ดอกกระเจียวเพิ่มขึ้น จะพาไปเบิ่งว่า ตอนนี้ปลาเมื่อกี้นี่เอา อ่า คนอีสานเรียกว่า คนอีสานเรียกว่าหมักไข่ผำนะคะ แต่ว่า อ่า ภาคกลางเพิ่นน่าจะเรียกว่าไข่น้ำหรืออิหยังก็บ่รู้นะคะ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างก็ได้นะคะ ว่าเพิ่นเรียกว่าอิหยัง แล้วก็เนี่ยค่ะ ได้จากพี่เพิ่นมา บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังผู้ใดรู้จักก็ช่วยคอมเมนต์บอกมาแหน่เด้อค่ะเด้อ นะคะ เห็นมันสวยดีไหมคะ เนี่ย บ่รู้ว่าจอกแหนหรืออิหยังก็บ่รู้นะคะ เนี่ย งามค่ะ งาม ตอนเช้าพี่เพิ่นบอกว่ามันจะมีดอกสีเหลืองๆออกมา อันนี้คือเอามาปล่อยเพื่อเป็นอาหารของปลานิล ปลานิล ตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วนะคะ ปลาอยู่ผิวน้ำ ให้อาหาร ให้หัวอาหารปลาดุกน้อยแค่เช้าละกำมือเดียวค่ะ ปลาที่บอกว่าปล่อยไปร้อยโต แล้วก็จะมีปลาหมอปลา ปลาเข็งบ้านเฮานะคะห้าสิบโต อันนี้คือจอก จอกหูหนู จอกหูหนูนี่ได้มาจากสระน้ำแถวบ้านนี่แหละค่ะ มีผักบุ้งแล้วก็จะตัดต้นกล้วยลง ตัดต้นกล้วยลงเพื่อว่าให้เป็นอาหารธรรมชาติของปลา ให้มันเป็นธรรมชาตินะคะ น้ำยังบ่ทันได้ใสดอกค่ะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกมาเมื่อเช้านี้ ฝนตกมาเมื่อเช้านี้ น้ำก็ยังบ่ทันใสเลยค่ะ แต่ก็อยากอยากลงมาให้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ เนี่ย มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของ อ่า แต่ละคนนะคะ เลี้ยงไว้ท่าเบิ่งยามว่างหลังจากเฮ็ดงานตอนแลงหรือว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมา พอได้เบิ่งได้ผ่อนคลายอะค่ะ ก็บ่ได้ว่าคาดหวังว่าสิได้ขายหรือว่าเป็นสินค้าเนาะค่ะ แค่ทดลองเลี้ยงเบิ่งว่า อ่า พื้นที่น้อยน้อยส่ำนี้ ซึ่งเฮ็ดยังบ่ทันแล้วดอกค่ะ เหลือดิน ดินจะใส่เพิ่มขึ้นไปอีก ปั้นคูให้มันสูงขึ้น ว่ามันจะได้ผลแบบใด ปลาร้อยห้าสิบโตวมีปลาหมอ ห้าสิบโตวปลานิลร้อยโตวนี่ พื้นที่ส่ำนี้สิอยู่ได้บ่จนกว่าเขาสิโตใหญ่เนาะค่ะเนาะ นะคะ ทางนี้ก็จะเป็นผักกระเฉดน้ำเนาะค่ะ แล้วก็ อ่าบอนเพิ่งเอาลงมาใส่ มีบัว เพิ่งเอาบัวลงมาให้นะคะเนาะ ที่เห็นเขียวๆนี่บ่แม่นน้ำสกปรกนะคะ จะเป็น อ่า ไข่น้ำหรือว่าหมากไข่ผำคนอีสานเอิ้นว่าหมากไข่ผำนะคะ หรือว่าบ้านผู้ใดเอิ้นว่าอิหยัง ก็ช่วยคอมเมนต์ ข้างล่างคลิปมาบอกได้เลยค่ะ ว่ามันเป็นอิหยังนะคะ ว่าแต่ละพื้นที่เพิ่นเอิ้นหยังภาค แต่ว่าภาคอีสานหรือคนอีสาน บางเทื่อเพิ่นก็อาจจะเอิ้นบ่คือกันเนาะ แต่ว่าอยู่บ้านนี่ เพิ่นจะเรียกหมากไข่ผำ ปลาก็จะเพิ่งปล่อยลงเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ก็จะมีเห็นตัวปลาขึ้นมาบนผิวน้ำแน่นิดหน่อย เพราะว่าน้ำมันก็ บ่ใสเนาะค่ะเนาะ ตรงนั้นก็จะเห็นมีขึ้นมา การให้อาหารเนาะค่ะ ก็จะให้แค่ช่วงเช้าแค่หนึ่งกำมือหนึ่งกำมือเราเป็นหัวอาหารปลาดุก บ่ได้ให้ หลายเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำมันบ่หลายย้านย้านน้ำเสีย ก็จะเน้นเป็นธรรมชาติให้เขากิน ให้เขากินพวก รากของจอก จอกหูหนู กินต้นกล้วยที่มัน ที่ฟันลงไปนะคะ แล้วส่วนมากเพิ่นว่าปลานิลนี่กินดิน กะ ทดลองเบิ่งว่ามันสิได้ผลแบบใดเนาะค่ะเนาะ ถ้าจั่งใด ผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงเบิ่งหรือว่าอยากทดลองเลี้ยงก็ลองติดตาม คลิปต่อๆไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จะมีปลาเนาะค่ะ อยู่มุมเนี่ย ปลาก็สิขึ้นมา ปลาเริ่มตัวโตขึ้น จากมื้อนั้นหลายเติบอยู่ค่ะ เพราะว่าตอนเช้า เดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายเป็นช่วงเช้าเวลาให้อาหารเนาะค่ะ จะได้เห็นแบบ ขนาดของตัวปลา สำหรับคลิปนี้ เอามาฝากกันแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอสวัสดีค่ะ